สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน Welcome back to my channel Realpangk ค่ะ 1 ปีผ่านไปไวมากนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้ปี 2025 แล้ว ซึ่งก็แปลว่าตอนนี้แป้งเขียน journal มาครบ 1 ปีแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าทุกคนยังจำคลิปที่แป้งพามา set up journal ปี 2024 ได้ไหม ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้การเขียน journal ก็กลายเป็นนิสัยของแป้งแล้วค่ะ คลิปวันนี้เราอยากมาเล่าถึง journal system ปี 2024 ที่ผ่านมาค่ะ จะพาทุกคนไปดูนะคะว่าแต่ละเล่มคืออะไร แล้วก็แป้งเขียนอะไรบ้างในแต่ละอัน มาเริ่มกันที่เล่มแรกนะคะ เล่มสีดำอันนี้ก็คือ Morning Pages ค่ะ อันนี้จะเป็นเล่มที่แป้งเขียนทุกวันหลังจากตื่นนอนตอนเช้าค่ะสำหรับเล่มนี้แป้งก็จะใช้สมุดทั่วไปธรรมดาธรรมดาที่กระดาษไม่ได้หนามาก เพราะว่าเราเอาไว้เขียนอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเป็นพิเศษ แต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่า Morning Pages เนี่ยคืออะไรแล้วก็เขียนยังไง Morning Pages เนี่ยเป็นการเขียน free writing รูปแบบหนึ่งค่ะ ซึ่งจะเขียนในตอนเช้านะคะ หลังจากที่เราตื่นนอนทันที ส่วนวิธีการเขียนก็ง่ายมากๆค่ะ ก็คือการให้ทุกคนเขียนอะไรก็ได้ลงไปในกระดาษ โดยเราจะเขียนสิ่งที่อยู่ในหัวของเรานะคะ ลงไปโดยไม่หยุดเขียนเลย ซึ่งวิธีเขียนแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาจะเขียนแบบไม่หยุดเขียนจนเต็ม 3 หน้ากระดาษค่ะ แต่ว่าอันนี้เราก็มาปรับให้เข้ากับความชอบของเราเองได้นะคะ อย่างเวลาแป้งเขียนเนี่ยแป้งก็จะเขียนแค่หนึ่งหน้ากระดาษก็พอค่ะตอนเช้า ข้อดีของการเขียน Morning Pages นะคะ ก็คือมันเป็นการ brain dump ประเภทหนึ่งค่ะ เราจะถือโอกาสตอนเช้าหลังจากตื่นนอนเขียนทุกอย่างที่อยู่ในหัวของเราลงไปบนกระดาษ โดยเฉพาะเรื่องที่เราเครียดหรือว่ากังวลคิดวนไปวนมาในหัวอยู่ตลอด การเขียนมันลงไปในสมุดก็เป็นเหมือนการทิ้งความคิดนั้นไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นการเขียน Morning Pages ทุกวันก็จะช่วยให้เราลดความเครียดและความกังวล ช่วยเคลียร์พื้นที่ในสมองให้เราคิดไอเดียใหม่ๆออก และทำให้จิตใจของเราเบาลง พร้อมเปิดรับเรื่องดีๆที่จะเข้ามาในวันนั้นค่ะ ฟังมาถึงตอนนี้ทุกคนอาจจะยังคิดไม่ออกนะคะว่าตั้งหนึ่งหน้าจะเขียนอะไรลงไปดี อย่างที่แป้งบอกไปเลยค่ะว่าเขียนอะไรก็ได้ที่อยู่ในหัวของเราตอนนั้น อาจจะเป็นเรื่องบางอย่างในชีวิตที่เรากำลังกังวลอยู่ ความฝันที่เราฝันถึงเมื่อคืน หรือความรู้สึกของเราหลังจากตื่นนอน ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็เขียนลงไปได้หมดเลยค่ะ มาต่อกันที่เล่มที่ 2 นะคะ เล่มสีน้ำตาลอันนี้ก็คือ Diary ค่ะ จริงๆ เราได้ยินคำว่า Diary เนี่ยมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วค่ะ แต่ว่าที่ผ่านมาคือแป้งไม่เคยมีความคิดที่จะเขียน Diary เลยค่ะทุกคน ก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่าจะเพิ่งมาเริ่มเขียนเอาตอนนี้ สมุดที่แป้งเลือกใช้ก็จะเป็นสมุดโน้ตธรรมดาเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะเลือกแบบที่เขามีเส้นบรรทัดมาให้ ปกติแป้งก็จะเขียน Diary ทุกคืนนะคะ ก่อนที่จะเข้านอนสำหรับแป้งการเขียน Diary เป็นเหมือนการ recap แล้วก็เช็คอินกับตัวเองหลังจบวันค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าการเขียน journal กับการเขียน diary นี่มันต่างกันยังไงสำหรับแป้ง diary จะเป็นการเขียนสรุปของแต่ละวันค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เป็นการเขียนบอกเล่าว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ แต่สำหรับ journal เนี่ยจะเป็นการเขียนที่ลึกขึ้นอีกนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะเขียนบอกเล่าความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ของเราที่มีต่อเหตุการณ์นั้นๆด้วยสำหรับเรื่องที่เขียนลงใน diary ก็ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ อยากจะเขียนอะไรก็ได้ โดยปกติแป้งก็จะเขียนประมาณครึ่งหน้ากระดาษนะคะสำหรับแต่ละวัน ด้านบนแป้งก็จะเขียนระบุวันที่นะคะ แล้วก็เวลาด้วยค่ะว่าเขียนตอนกี่โมง ทุกคนจะเขียนเต็มหน้าหรือว่าเขียนแค่ครึ่งหน้าเหมือนแป้งก็ได้ค่ะ เวลาเขียนเนี่ยแป้งก็จะเน้นเหตุการณ์สำคัญๆที่เกิดขึ้นในวันนั้นนะคะ ว่าเราไปทำอะไรมาบ้างสำหรับเล่มไดอารี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มาต่อกันที่เล่มสุดท้ายนะคะ เล่มที่ 3 อันนี้ก็คือ personal journal ค่ะ หรือจริงๆ จะเรียกว่า everything journal ก็ได้นะคะ เพราะว่าเขียนทุกอย่างลงไปในนี้หมดเลย บอกเลยว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่แป้งภูมิใจมากๆ ตอนแรกที่เริ่มทำเล่มนี้ไม่คิดเลยนะคะ ว่าจะทำได้จนจบปีด้วย แต่ตอนสิ้นปีก็คือน้องพองขึ้นเยอะมากนะคะ คือภูมิใจสุดๆ จริงๆ ตอนแรกที่เริ่มเขียนเล่มนี้เนี่ยแป้งคิดแค่ว่าอยากจะมีสมุดไว้บันทึกความทรงจำสักเล่มหนึ่ง มาตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองคิดถูกมากค่ะที่เริ่มทำ journal เล่มนี้ เพราะมันบันทึกเรื่องราวดีๆ มากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตแป้ง ซึ่งเป็นความทรงจำที่มีค่าที่แป้งอยากจะกลับมาเปิดอ่านในอนาคตค่ะ สำหรับเล่มนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดเลยนะคะ ทุกคนจะเขียนอะไรลงไปก็ได้ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าแป้งเขียนแล้วก็แปะอะไรเยอะแยะลงไปหมดเลยสำหรับ personal journal part ที่ทำทุกวันนะคะ ก็จะเป็น part mood tracker ค่ะแป้งจะใช้บันทึกอารมณ์ของวันนั้นๆนะคะ ว่ารู้สึกยังไง ซึ่งอารมณ์แต่ละแบบก็จะมีสีที่ถูกกำหนดเอาไว้แตกต่างกันค่ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของการบันทึกความทรงจำเนี่ยแป้งจะทำเวลาที่มีอะไรให้เขียนเท่านั้นค่ะ อย่างเช่นวันที่เราไปดูคอนเสิร์ต วันที่เราไปเที่ยว วันที่เราไปดูหนัง มักจะเป็นวันที่มีโอกาสพิเศษที่เราได้ออกไปใช้เวลาข้างนอกสำหรับเล่มนี้เนี่ยก็จะไม่ได้มีแค่การเขียนอย่างเดียวค่ะ ถ้าให้แป้งสรุปมันน่าจะเป็นส่วนผสมระหว่าง junk journal แล้วก็ scrapbook ค่ะ ก็คือมีทั้งที่เราเอาทั้งสิ่งของในชีวิตประจำวันที่เราเจอ เช่นสติกเกอร์ นามบัตร ซองขนม โปสการ์ด เอามาใช้ติดแล้วก็ตกแต่งในหน้า journal รวมถึงยังมีอีกหลายครั้งที่เราใช้การปริ้นรูปออกมาแล้วก็เอามาแปะ แป้งจะรวบรวมรูปที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆนะคะ แล้วก็ปริ้นจากเครื่องปริ้นปกติเลย พอแปะทุกอย่างที่ต้องการแล้วเราก็จะเขียนข้อความเล็กน้อย เขียนเล่าถึงเหตุการณ์วันนั้นสั้นๆ พร้อมกับบอกว่าเรารู้สึกยังไงบ้าง ดังนั้น key ในการเขียน journal สำหรับแป้งก็คือพยายามบันทึกเหตุการณ์นั้นหลังจากที่มันเกิดขึ้นไม่นาน เพราะว่าความรู้สึกของเราที่มีต่อเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันยังสดใหม่อยู่ เวลาที่เราเขียนลงไปเราจะได้ถ่ายทอดความรู้สึกของเราได้ดีขึ้นค่ะ สำหรับแป้งการเขียน journal นี่เป็น hobby ที่แป้งชอบมาก ยิ่งได้มัทฉะเย็นๆสักแก้วพร้อมกับเปิดเพลงที่เราชอบฟังไปด้วยก็คือ happy มากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ personal journal ของแป้งนะคะสำหรับใครที่ดูแล้วอยากเริ่มเขียน journal ในปีนี้บ้างแป้งมีขั้นตอนง่ายๆมาให้ค่ะ ข้อแรกเตรียมสมุดกับปากกาค่ะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นมีแค่สมุดกับปากกาก็เพียงพอแล้วค่ะ ทุกคนสามารถใช้สมุดแล้วก็ปากกาธรรมดาธรรมดาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเป็นของแพงก็ได้ สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องคุ้นเคยกับการเขียนและฝึกเขียนให้เป็นนิสัยค่ะ ดังนั้นแค่มีสมุดกับปากกาทุกคนก็พร้อมแล้วค่ะ ข้อที่ 2 ใช้รูปภาพเป็นตัวช่วยสำหรับใครที่วันไหนคิดไม่ออกว่าจะเขียนอะไรดี ให้ทุกคนลองเลือกภาพจากโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไปปริ้นออกมาค่ะ ถ้าอยากเขียนเล่าถึงเหตุการณ์ในชีวิตของเราก็ใช้รูปของตัวเอง แต่ถ้าอยากเขียนถึงความฝันหรือว่าความต้องการของเราอาจจะเอารูปจาก Pinterest ก็ได้ การใช้รูปภาพจะช่วยสื่อความหมายแทนคำพูดได้ โดยที่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเขียนตัวอักษรลงไปสักตัวเลยก็ได้ค่ะ ข้อที่ 3 สร้างบรรยากาศเวลาเขียน journal ถ้าใครรู้สึกว่าการเขียนบันทึกอาจจะเป็นเรื่องน่าเบื่อ อยากให้ทุกคนลองสร้างบรรยากาศที่ดีเวลาที่เราเขียนค่ะ ตัวอย่างเช่นทุกคนอาจจะหาเครื่องดื่มหรือว่าขนมที่ทุกคนชอบมาวางไว้ข้างๆ เปิดเพลงจาก playlist ที่ทุกคนชอบฟังระหว่างที่เขียนไปด้วย ลองเพิ่มสีสันแบบนี้จะช่วยให้เราสนุกกับการเขียนมากขึ้นค่ะ 4. อย่ายึดติดกับความ perfect ข้อนี้ก็เป็นสิ่งที่แป้งบอกตัวเองทุกครั้งเวลาที่เขียน journal เหมือนกันค่ะ ถ้าใครที่เป็น perfectionist จะเข้าใจนะคะ ว่าเราอยากให้ทุกอย่างเนี่ยออกมาเป๊ะไปหมด การฝึกเขียน journal บ่อยๆ จะช่วยให้เรายึดติดกับความ perfect น้อยลงค่ะ ทุกคนต้องไม่ลืมนะคะว่าเราเขียนสิ่งนี้เพื่อผ่อนคลาย และที่สำคัญคือมันไม่มีผิดหรือไม่มีถูก ไม่มี journal ที่ดีที่สุดหรือว่าแย่ที่สุด ไม่มีคนอื่นเห็นสิ่งที่เราเขียน มีแค่เราคนเดียวเท่านั้นที่เห็น ดังนั้นทุกคนไม่จำเป็นจะต้องกังวลสายตาหรือว่าความคิดของคนอื่น ไม่ว่าหน้า journal ที่เราเขียนจะสวยหรือไม่สวยก็ไม่สำคัญค่ะสำคัญที่ว่ามันทำหน้าที่บันทึกความทรงจำของเราลงไปได้หรือเปล่า ถ้าทุกคนอ่านหน้า journal ของตัวเองแล้วจำความรู้สึกของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ หน้า journal นั้นก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วค่ะ สุดท้ายข้อที่ 5 ไม่จำเป็นต้องมี journal หลายเล่มตั้งแต่เริ่มต้นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเขียน journal หลายคนอาจจะตื่นเต้นและก็รู้สึกว่าอยากมีเล่มนู้นเล่มนี้เต็มไปหมด เราอาจจะเห็นว่าคนอื่นเขาเขียนหลายเล่มจังอยากจะทำตามบ้าง ซึ่งจริงๆ การเขียนหลายเล่มก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ ทุกคนสามารถมีได้ แต่สิ่งสำคัญคือทุกคนจะต้องมีความสม่ำเสมอในการเขียน การมีสมุดหลายเล่มในช่วงเริ่มต้นอาจจะทำให้เรารู้สึก overwhelm และสุดท้ายก็เลิกเขียนไป ดังนั้นแป้งเลยอยากแนะนำว่าสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเขียนอาจจะเริ่มต้นจากแค่ 1-2 เล่มก็พอ ไว้ผ่านไปสักพักพอเราเริ่มเขียนจนเป็นนิสัยแล้วค่อยเพิ่มเล่มใหม่เข้ามาก็ได้ค่ะ อีกสิ่งที่สำคัญก็คืออยากให้ทุกคนมองว่าการเขียน journal เป็นเรื่องที่สนุก ไม่ใช่ภาระหรือหน้าที่ที่เราจะต้องทำให้เสร็จค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ journal ในปี 2024 ของแป้งนะคะ เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่า 2025 แป้งจะเขียนอะไรบ้าง ใครที่อยากเขียนมาเขียนปีนี้ไปพร้อมกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย